สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนจากร้านอาจารย์หญิงบิวตี้นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญชื่อ
น้องโอค่ะ
น้องโอค่ะ น้องโอทำอะไรไปบ้างคะ
ทำปากค่ะแล้วก็คิ้ว
ทำปากไปเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วมันมีบวมหลายวันอะไรไหม
ไม่ไม่เลย
สีติดดีนะ
สีติดดีมาก
อืม
อืม
น้องโอเคยทำที่อื่นมาก่อนไหมคะปาก
เคยเคยทำมาแล้วสองสองครั้ง
ค่ะ
แต่มันมันไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบว่าทำครั้งแรกมันก็ติดเลย
อืม อืม
อืม
นี่ปากสวยมาก เดี๋ยววันนี้ย้ำกระจับเพิ่มอีกนะคะ เอาแบบเรียกเงินเรียกทอง
โอเค
ปากยิ่งกระจับยิ่งได้เงิน
ปังปังค่ะ
ปังปัง
ปังปัง
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ